ทั้งยังเป็นพระสหายแต่ยังทรงพระเยาว์ ผู้มีความสามารถและกล้าหาญควรแก่การแต่งตั้งให้เป็นแม่ทัพในการผนวกแผ่นดินครั้งนี้ ท่านออกยาโกษาธิบดี เราเห็นความสามารถของท่าน ที่จะนำกองทัพเข้าตีเชียงใหม่ และผนวกเป็นแผ่นดินเดียวกันกับกรุงศรีอยุธยา ที่สำคัญ เรายังได้ร่วมพระนมกันมาแต่เยาว์วัย เราต้องการให้ท่านเป็นแม่ทัพ นำกองกำลังไปตีเชียงใหม่ในครานี้
เราเรากลางเรากลางเลยค่ะเรากลางเลยค่ะ ตั้งแถวรอเลยค่ะ
มันมันเดินบังได้เลย เรื่อง น่าเรียกว่า
เดินเดินดูด้วยนะเดี๋ยวจะหายเด้อ
ท่านดูด่วนนะครับ ท่านเจ้าของรถ โตโยต้า ไฮลักซ์วีโก้นะครับหมายเลขทะเบียนกไก่ต่อเต่าสองแปดสามสามรถของท่านจอดกีดขวางการจราจร บริเวณด้านหน้าโรงเรียนวินิตศึกษาขอให้ท่านกลับไปเคลื่อนย้ายรถของท่านโดยด่วนนะครับ
แล้วมันแง่มามองเรามันไม่ขอโทษเราสักคำอ่ะพี่
ที่มีความรู้จากการชลประทานสองแห่ง ของเมืองลพบุรีคือ
ทะเลที่สอง และ เพื่อนำพาราษฎรให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ทรงดำริให้สร้างเขื่อนกักเก็บน้ำทุกภูมิภาคของไทย เพื่อการอุปโภคบริโภค จึงทำให้ราษฎรของพระองค์ได้มีแหล่งทำมาหากินเลี้ยงชีพตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงอย่างยั่งยืน